สวัสดีครับ วันนี้มาดูการปลดล็อกจอของXpander Cross Hev นะครับ ปี 2024 นะครับ เราต้องมีไขควงอันนึงนะครับ ปลดล็อกจอเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเราเล่น YouTube หรือเล่นNetflix ผ่านโปรแกรม MM Link เนี่ย ถ้าเราไม่ปลดล็อกจอเนี่ย เวลาวิ่งมันจะไม่มีภาพนะฮะ มีแต่เสียง นะครับ เราต้องปลดล็อกจอ มาดูวิธีนะครับ เบื้องต้นก็คือแกะตัวล็อกจอก่อน มันอยู่ข้างๆสองฝั่งนี้นะฮะ เราเอามืออย่างเงี้ยสไลด์ขึ้นปุ๊บ เนี่ยสไลด์ขึ้นอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นสไลด์ที่เข้าไปตรงนี้นะฮะ นะครับ สไลด์ขึ้นอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีน็อตให้เราอยู่2ตัวมาดู จะเห็นไหมเห็นน็อตไหม มันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะสองฝั่ง เราก็หาไขควง4แฉกอย่างนี้นะฮะ หมุนออกไขควงนี้ควรเป็นแม่เหล็กหน่อยเนาะถ้าไม่เป็นแม่เหล็กเนี่ยเวลา ไขแล้วน็อตมันจะหลุดไปได้เนี่ยไขแล้วมันดูดนะ มีสองฝั่ง เพราะว่าเห็นคนถามกันเยอะมากว่า ทำไงทางงานบอกไปแล้วก็ผมก็ไม่รู้เขาทำกันได้เปล่า นะครับก็เลยมารีวิววิธีแกะให้ดูเลย นะครับมีน็อต2ตัว นะครับพอน็อต2ตัวเสร็จปุ๊บก็ เบื้องต้นให้เราปิดดับรถดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ผมจะดับรถเลยนะครับ ยกนิดนึงแล้วก็ดึงออกมานะครับส่วนใหญ่คนก็จะคิดว่าเป็นสายตรงนี้ จริงๆสายมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ต้องดึงออกมาเยอะๆอย่างนี้นี่ สายมันคือเส้นนี้ นะดูนะฮะเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาผ้ามาลองก่อน ก็เอาผ้ารองตรงนี้หน่อย กันเป็นรอยนะครับ มันต้องดึงออกมานะฮะเนี่ยสายมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ตรงนี้นะส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าตรงนี้สายคืออยู่ในนี้ นะครับ แล้วเวลาปลดมันนะฮะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นล็อกอย่างนี้ให้เรากดลงไป นะปลดแล้วดึง ปุ๊บ นะครับสายเส้นที่เราจะปลดคือเส้นนี้ เห็นฮะ อันนี้ผมปลดไว้แล้วนะฮะ ของเดิมมันเป็นสีเขียวมันจะอยู่ข้างสีเหลืองตรงนี้นะฮะ เราดึงมันออกมาแต่มันต้องมีใช้เหล็กแหลมๆดึงกดตรงนี้แล้วมันถึงจะดึงออกมานะถ้ามันดึงยากหน่อยถ้าดึงไม่ได้ เราจะใช้คีมตัดเลยก็ได้นะฮะ ตัดแล้วเราก็หาอะไรพันไว้หน่อยแล้วก็ซ่อนไว้ นะอันนี้คือสีเขียวนะอันนี้ปี 2024 นะครับแต่ละปีเนี่ยสีมันไม่เหมือนกันนะ ฮะอันนี้สำหรับปีXpander Cross Hev นะครับ สายมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะสายสีเขียว นะครับอันนี้ผมปลดออกมาแล้วแล้วผมก็เอา ท่อหด ใส่ไว้นะแล้วผมก็ซ่อนเอาไว้ นะครับถ้าใครดึงไม่ออกจะใช้คีมตัดเลยก็ได้นะฮะก่อนทำอย่าลืมให้ดับเครื่องดีกว่านะฮะเพื่อความปลอดภัย สายอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพลง YouTube ไว้ให้ดูนะฮะว่าทำไง นะครับเวลาใส่กลับไปปลดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับไป อย่าลืมว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ มันจะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ นะครับเราก็ใส่กลับไปอย่างเดิมแล้วกดเข้าไปดังแก๊ก แค่นี้เอง นะครับ นะฮะ อย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมเลย นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดู จริงๆจริงๆถ้าเราจะปลดเนี่ยเราต้องหาคีม มางัดแงะตรงนี้ขึ้นให้มันขึ้นลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะแงะตรงนี้มันจะง่ายนะครับพอเอาออกได้ปุ๊บเราก็กดกลับไป นะผมลืมบอกไปนะเมื่อกี้แต่บางคนถ้ามันยากมากก็ใช้คีมตัดเลยก็ง่าย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับแล้วก็ใส่กลับไป แค่นี้เองแต่ละปีอย่าลืมนะสายสีไม่เหมือนกันเนาะ นี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้นะดูดีๆอย่าปลั๊กใหญ่กว่าเพื่อนละ นะครับ ของปีอื่นผมก็ว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะ เพราะผมก็ไม่มีปีอื่นดูนะแต่ผมดูจากคลิปน่าจะคล้ายๆกัน นะครับส่วนนี้นะฮะ ประกอบเสร็จแล้วเราก็ดันกลับไป หลังจากถอดเพื่อให้เวลาเราเล่น YouTube หรือ Netflix อะไรก็ตามมันจะมีภาพ ให้เราดูเวลารถวิ่งนะครับ ใส่กลับไปก็เหมือนเดิม นะครับ ก็ดูให้รูน็อต ที่เราจะไขกลับไปให้มันตรง <coughs> มีน็อตอยู่2ตัว อย่าลืมนะครับ <coughs> ไขควง4แฉกถ้าให้มันเป็นแบบดูดน็อตด้วยก็ดี <coughs> ไม่งั้นเวลาไขหรือเวลาเราแกะเงี้ยน็อตมันจะหลุดเข้าไป <coughs> เดี๋ยวจะหายากนะฮะให้มันดูดอย่างนี้หน่อย ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราก็ไปร้านประดับยนต์ให้เขาปลดให้นะครับ โอเคไขแน่นแล้วคราวนี้เราจะใส่นี่กลับไป ปุ๊บแค่นี้เอง นะอย่าลืมนะเวลา ถอดนี่แค่นี้เองนะฮะ เอามือกดสองฝั่งเนี่ยแล้วดึงมันขึ้นมา สไลด์มันขึ้นมาเวลากดก็ใส่กลับไปแค่นี้เอง เรียบร้อย พอเราปลดล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้ เราเล่น YouTube หรือเล่นอะไรก็จะมี เขาเรียกว่ามีภาพให้เราดูได้ละ ก็ไม่ถ้า คนเป็นช่างหน่อยอ่ะมีฝีมือช่างหน่อยก็น่าจะทำได้แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็แนะนำไปร้านประดับยนต์ดีกว่านะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ